สวัสดีครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือวันอาทิตย์นะครับวันนี้ผมก็ยังอยู่ที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสองสลึง แกลงจังหวัดระยองนะครับ และยังอยู่กับผู้ใหญ่สมศักดิ์เครือวันเกษตรกรดีเด่นเจ้าของรางวัลโลกสีเขียวและเป็นปราชญ์ชาวบ้านที่น่าเรียนรู้มากครับ เมื่อวานนี้วันเสาร์เราก็ได้คุยกับท่านแล้วนะครับเกี่ยวกับแนวคิด เกี่ยวกับการที่จะเป็นเกษตรกรได้ต้องทำอย่างไรท่านก็บอกแล้วว่าคนเราเนี่ยอย่าเรียนรู้แต่เพียงทฤษฎีต้องลงมือปฏิบัติจริงและทำจริง นะครับท่านเองก็เจอปัญหามามากมายแต่ด้วยการน้อมนำพระราชดำรัส ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใส่เกล้าใส่กระหม่อมนะครับแล้วปฏิบัติลงมือทำจริงอีกทั้งได้รับคำแนะนำ จากผู้รู้จริงๆนะครับ ท่านก็เลยกลายเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จ และเมื่อประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย ท่านไม่ได้คิดที่จะประสบความสำเร็จเพียงคนเดียวแต่ยังชักจูงเกษตรกรแล้วก็คนที่สนใจเกี่ยวกับด้านนี้นะครับมาเรียนรู้เพื่อปฏิบัติจริงด้วย เนื้อที่ของท่าน50ไร่70ไร่เนี่ย ท่านไม่ได้ทำประโยชน์เพียงเพื่อตัวของท่านเองเลยครับแต่ท่านลงมือทำแล้วก็ให้คนอื่นมาลงมือทำเพราะท่านบอกเอาไว้เองว่า คนเรา ถ้าหากว่าลงมือทำตามที่ท่านทำคุณจะได้ประโยชน์แน่นอนครับ แต่ถ้าคุณแค่เพียงมอง อันนั้นคุณก็ไม่ได้ประโยชน์เพราะว่า ทฤษฎีที่นี่ไม่มีครับศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสองสลึงที่นี่มีแต่การปฏิบัติจริงลงพื้นที่จริงครับ เราไปคุยเพื่อจะหาความรู้จากปราชญ์ชาวบ้านคนนี้กันอีกวันหนึ่ง ไปพบกับผู้ใหญ่สมศักดิ์เครือวันกันเลยครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงสภาพารวยนะครับวันนี้เป็นคืนวันอาทิตย์นะฮะผมก็ยังอยู่กับผู้ใหญ่สมศักดิ์เครือวันนะครับที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสองสลึงอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับเอาละครับผู้ใหญ่วันนี้เป็นวันที่2แล้วที่เราคุยกันนะครับ ผมดีใจมากที่ผู้ใหญ่นำชมนำเที่ยวนะครับ ให้คน ได้รู้ให้เกษตรกรได้เรียนรู้ว่าอะไรเป็นอะไรในพื้นที่ของผู้ใหญ่นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอีกวันหนึ่ง ที่เราจะมาเรียนรู้กันนะครับก่อนอื่นเนี่ยผมอยากรู้ว่า9กฎเกณฑ์หลักเนี่ยของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ที่บอกว่ามีถึงฐาน9ฐานด้วยกันเนี่ย มันเป็นยังไงครับผู้ใหญ่
ทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีเป็นพันๆเรื่อง
ครับ
แค่9เรื่อง10เรื่องมันนิดเดียวเท่านั้นเอง
ครับผม
ผมอยากจะทำเป็นพันๆเรื่องนะ ในหลวงที่ตัดที่ปฏิบัติที่ทำต้นแบบไว้เป็นพันๆเรื่องเพราะอะไรเพราะพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่านก็มีเป็นพันอาชีพเหมือนกันนะ
ครับ
ก็เลือกเอาที่เราชอบนะ
ครับ
เลือกเอาที่เหมาะสมกับตัวเราผมก็คัดเลือกได้10เรื่อง ที่เหมาะสมกับตัวผมเองเลยนะครับ
ครับผม
และที่คัดเลือกได้10เรื่องผมก็คิดว่า คนที่มาหาผมคนที่ผมคุยด้วยน่าจะชอบสักเรื่อง
ครับผม
ถึงไม่ชอบ10เรื่องก็น่าจะเอาไปสักเรื่อง
เอาไปสักเรื่องหนึ่ง
นะเพราะไอ้9เรื่อง10เรื่องมันมีอยู่เรื่องที่ทุกคนต้องรู้
ครับ
คือเรื่องที่1เรื่องของปรัชญาแนวคิด วันนี้หลายๆคนอาจจะรู้เรื่องแต่รู้หมดหรือเปล่า ขั้นตอนต่างๆที่ในหลวงตรัสไว้เยอะแยะ แล้วในหลวงก็ตรัสบอกว่าอย่าข้ามขั้น แล้วทำไงถึงเราจะรู้ว่ามันข้ามขั้นหรือทำตามบันไดจริงๆไอ้นี่คือปรัชญาแนวคิดอยู่ในกลุ่มที่1ขาดไม่ได้และเรื่องนี้ทั้งหมดก็คงจะเป็นเรื่องง่ายๆถ้าสมมุติจะบอกให้มันง่าย
ครับ
ก็ไปอ่านพระไตรปิฎก ถ้าอ่านพระไตรปิฎกไม่เข้าใจอ่านมหาชนก
ครับ
มีเรื่องให้ทำตั้งแต่พระไตรปิฎกจนถึงมหาชนกครับหรือถ้าอ่านมหาชนกไม่เข้าใจไปดูต้นแบบมีทั้ง3ขั้นตอน
ครับ
ครับและ3ขั้นตอนเนี่ยเป็นกลุ่มงานกลุ่มที่1 ถ้าใครเป็นผู้เฒ่าผู้แก่รู้เรื่องศาสนาพุทธมันอยู่ในพระไตรปิฎก2ถ้ามีเป็นภาพการ์ตูนอ่านหนังสือพระไตรปิฎกมันอ่านไม่เข้าใจมันนานจนเกินไป
ครับ
ก็มาดูมหาชนกเพราะมีภาพการ์ตูน
ครับ
และในภาพการ์ตูนพระเจ้าอยู่หัวซ่อนอะไรไว้ตั้งเยอะแยะแต่ใต้ภาพอธิบายไว้ละเอียด
ครับ
และถ้าดูเรื่องนี้อาจจะหาซื้อมหาชนกไม่ได้เพราะมันไม่มีจริงๆนะครับ
ครับแต่ตอนนี้มีแล้วฮะคือตอนนี้จริงๆแล้วนี่คือสามารถที่จะหาซื้อกันได้ไม่ว่าจะเป็นการ์ตูน
<laughs> มีแล้วนะ
ไม่ว่าจะเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับเพราะว่าผมเองเคยทำเรื่องเกี่ยวกับพระมหาชนกอยู่
โอ้โหเป็นบุญนะครับ
<coughs> ครับก็คือทำ
ถ้าทำเรื่องนี้ ไปใส่ในโรงเรียนการศึกษา
ครับ
เด็ก แทนที่จะเรียนไอ้เรื่องไม่เป็นเรื่องไปกดนู่นกดนี่ไหนลองอ่านมหาชนก
ครับ อืม
เรียนเรื่องมหาชนกทุกชั้นให้เรียนให้จบให้ได้มหาชนกมันมีจบ1จบ2จบ3เรื่องเดียวตอนเดียวเนี่ย
ครับ
แต่ลองอ่านซ้ำๆถ้าสมมติหามหาชนกไม่ได้ไปดูต้นแบบแห่งความสำเร็จครับ
อืม ครับ
ว่าใครทำอะไรที่มันสำเร็จจริงๆนะครับนั่นคือกลุ่มงานกลุ่มที่1ที่อยู่นี่มาก
อืม
กลุ่มงานกลุ่มที่2ผมคิดว่ามันเป็นเรื่อง ที่ทั่วประเทศมีหมด เรื่องของปัจจัยการผลิต เหมือนกันทั้งนั้น
ครับ
ทำปุ๋ยไม่ต้องมาถึงที่นี่ใต้ก็มีเหนือก็มีอีสานก็มีแต่ที่นี่สอนทำปุ๋ย
อืม
น้ำหมักที่นี่สอนทำหมักทำน้ำหมักแต่เหนือสานนี่ใต้ก็มีน้ำหมัก
ครับ
บำบัดดิน บำบัดน้ำกรมพัฒนาที่ดินก็สอนอยู่แล้ว
ครับ
หน่วยงานทุกหน่วยก็สอนอยู่แล้ว
อืม
แมลงมาทำไงถึงให้แมลงหนีไปจากเรา
ครับ
ครับหลายๆหน่วยงานก็สอนอยู่แล้วสรุปและเรื่องของปัจจัยการผลิตทั้งหมดที่อยู่ในเนี่ยมันอยู่ข้างๆบ้านท่านเขานั่นแหละ
ครับ
แต่ทำไมถึงต้องเอามาที่นี่เพราะมันมีเทคนิคบางเรื่อง
อืม
ที่นี่ทำจากเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย
ครับ
ไม่ทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากเพราะนั้น5เรื่องปัจจัยการผลิตที่เกษตรกรต้องทิ้งถิ่นทิ้งฐานออกจากไร่จากนาไปไหนก็ไม่รู้
ครับ
ถ้าเขาเรียนรู้5เรื่องเนี่ยเขากลับบ้านหมด
อืม
ทำนาก็ได้กำไรทำสวนก็ได้กำไรน้ำก็ไม่กลัวเสียดินก็ไม่กลัวเสียนี่คือกลุ่มงานกลุ่มที่2เรื่องของปัจจัยการผลิต
อืม ครับ
กลุ่มที่3ที่ในหลวงตัดซ้ำแล้วซ้ำอีกก็เรื่องของพลังงานทดแทน พระองค์ขับรถ E100 B100
ครับ
นั่นนะทำอยู่ในสวนจิตรลดาแล้วก็ใช้มานานแล้วด้วย
อืม
แต่การถ่ายทอดเรื่องนี้มันไม่มาไง
ไบโอดีเซล
ครับที่ไม่ออกมาข้างนอกเพราะอะไรเพราะมันมีการค้าธุรกิจปนๆอยู่ข้างนอกเนี่ย
อืม
คนที่จะผลักดันเรื่องนี้ก็ไม่ค่อยกล้าจะผลักดันเท่าไหร่เพราะมันไปเบียด
ครับ
ของธุรกิจเขาแต่วันนี้จำเป็นแล้วล่ะ
อืม ครับ
น้ำมันก็แพงแก๊สก็แพงพลังงานก็แพง พลังงานทดแทนมี4ตัว1พลังงานจากแสงอาทิตย์ ก็ไม่ต้องเรียนมากแค่รู้ขั้วบวกขั้วลบรู้แอมแค่นั้นเลย
จบ
ใช้ได้แล้วไม่ต้องไปวิเศษอะไรมากมายแค่มันแตกก็ทำให้มันใช้ได้
ครับ ครับ
ต่อมันก็ใช้ได้อยู่แล้วครับ
อืม
2แก๊สชีวภาพ เอาขี้ใส่ถังเอาเศษ ซากพืชซากสัตว์ใส่ถังใส่กระบวนการนิดเดียวก็ออกมาเป็นไฟแล้ว
ครับ
ก็เรียนง่ายธรรมชาติสอนไว้เห็นไหมแถวเมืองนนท์น่ะท้องหลางหล่นหล่นหล่นแค่เอาปี๊บไปคลุมจุดไฟติดเนี่ย
อ่า
นั่งธรรมชาติสอนไว้ให้เราก็แค่เอาธรรมชาติมาใส่ถังแค่นั้นเอง
อืม
เผาถ่านคนโบราณเผามาตั้งนานแล้ว
ครับนานแล้ว
แต่วันนี้ทำยังไงถึงให้รู้ลึกว่าเผาถ่านมันไม่ได้แค่ถ่าน
อืม
มันได้อย่างอื่นอะไรตั้งเยอะแยะนี่ผมทำถึงขนาดได้ฟันไล่แมลง
มันได้อย่างอื่นอีกเยอะ ครับ น้ำส้มควันไม้
ได้น้ำส้มฟันไม้ได้ถ่านไปทำ108ทำยาก็ได้
ครับ
108เลยกันละเอียดมากน้ำส้มฟันไม้
อืม ครับผม
ไบโอดีเซล
ไบโอดีเซลครับ
เอาน้ำมันบนดินไม่ต้องกลัวว่ามันจะหมดจากโลก
อืม
ของเขาหมดนะ
ของเรายังมี
แต่ของในหลวงไม่หมด
ไม่หมด
เพราะพลังงานทดแทนของในหลวงมันปลูกได้จริงๆ ใช้ไปปลูกไปใช้ไปปลูกไป
ครับ
แค่บ้านใครบ้านมันก็ไม่เดือดร้อนแล้วเอาน้ำมันมาสกัดผมทำไปเกิน1 ชั่วโมง เนี่ยเอาน้ำมันมาอยู่ที่ผมไม่เกิน1 ชั่วโมงใส่เครื่องติดได้ก็แล้วกัน
ครับ อืม
ทำแบบง่ายๆนี่คือกลุ่มงานกลุ่มที่ 3กลุ่มงานกลุ่มที่4ก็เรื่องของ
อืม ครับ
ธรรมชาติ วันนี้โลกมันร้อน ทุกคนเชื่อแล้วล่ะเมื่อก่อนไม่เชื่อกันหรอกนะ วันนี้พายุแรง
ครับ
ทุกคนก็เชื่อ
ครับ
วันนี้น้ำจะท่วมอะไรก็ไม่รู้นะ ภัยธรรมชาติแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้น
ครับ
แล้ววิธีแก้ภัยธรรมชาติมีอย่างเดียวคือปลูกป่า
อืม
วันนี้ถ้ามีป่าน้ำก็ไม่ท่วม
ครับ
มีป่าฝนก็ไม่แรง
ครับ
มีป่าลมก็ไม่แรงมีป่าดินก็ดีมีป่าน้ำก็ดีมีป่ามีกินก็แล้วกัน
ครับ
แต่วันนี้มันไม่มีป่าไง
มันจะหมดแล้ว
หมดแล้วผมเอาไว้ 2,000 กว่าไร่นี่กรมป่าไม้มายกผมนะเหลืออยู่
เหลืออยู่
ข้างหลังนั้นพวกเอาไปหมดแล้ว
อ๋อ
พวกที่ว่าคือใครก็ไม่ต้องพูดถึงเขาครับ
อ่ะครับ
วันนี้เรื่องของป่า3อย่างประโยชน์4อย่างอยู่ในเรื่องสุดท้าย แล้วท้ายที่สุดนะวันนี้ผมมีต้นแบบ
อืม
เรียนเสร็จ10เรื่อง เอ๊ะมาทำแบบไหนฮะ
อืม
คนที่เรียนไปทั่วประเทศรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงผมคิดว่าค่อนข้างจะหมด
ครับ
แต่ถามมีใครทำนักไม่มี
อืม ไม่มี
เพราะอะไรเพราะเข้าใจไม่ถูกแล้วก็ไม่เชื่อไง
ครับ
แต่วันนี้วิธีทำวิธีเดียวรู้แล้วทำไง
อืม
ผมเลยสร้างต้นแบบไว้1ไร่2ไร่3ไร่4ไร่5ไร่มีที่แบบนี้ทำขนาดนี้มีที่แบบนี้ทำขนาดนี้แม้แต่ไม่มีที่สักกระแบะ
ครับ
ก็ทำได้
ก็ทำได้
ครับนี่คือ
นะครับ
สิ่งที่เป็นความรู้ที่อยู่ในนี้ทั้งหมด
ห้ากลุ่มพื้นฐานหลักๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมครับคือเกษตรกรที่สนใจนะครับสนใจที่จะ
ครับ ครับ
เขาเรียกว่าลองถูกดีกว่าหลังจากที่ท่านเนี่ยลองผิดมาแล้วหลายแห่ง
ผมลองมาแล้ว <laughs> ผมลองมาแล้วผิด
นะฮะคือตรงนี้จะมีแต่ลองถูก
ครับ
นะครับท่านก็อย่าไปลองผิดอีกเลยครับคือติดต่อมาที่นี่
ครับ
หรือเดินทางมาที่นี่ แค่กระเป๋าใบเดียว ท่านสามารถจะมาเรียนรู้ได้ที่นี่ทุกอย่าง
ตอนนี้มันก็เป็นที่น่ายินดีนะกระทรวงเกษตร
ครับ ฮะ
ก็เอานักศึกษาที่บรรจุใหม่ ข้าราชการบรรจุใหม่ก็เข้ามาที่นี่ทุกรุ่นนะครับครับ
ฝึกอบรม ครับ
ก่อนที่จะไปทำงานก็เกษตรกรไปเป็นข้าราชการ ก็มาฝึกไปดูว่าชาวบ้านเขาทำแบบไหนเขาเข้ามาที่นี่แล้ว
เพื่อที่จะไปเป็นวิทยากรต่อไป
ครับ
นะฮะ ก็ดีครับ
ดี
ก็ถือว่าทำให้เด็กรุ่นใหม่ได้เรียนรู้ อีกอย่างหนึ่งก็เหมือนสำนึกรักบ้านเกิด
ครับครับ
ใช่ไหมครับคือเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์เนี่ยกลับไปทำที่บ้านของตัวเองได้นะครับอันนี้ผมชอบมากเลยคือ9ฐานหลักที่บอก
เหมือนกันเลย ครับ
นะฮะก็คือมันจะมีฐานคนรักป่า
ครับ
ฐานคนรักน้ำ
ครับ
ฐานคนรักแม่ธรณี ฐานคนรักสุขภาพ
ครับ
ฐานคนเอาถ่าน
ครับ
ฐานคนติดดิน
ครับ
ฐานคนรักแม่โพสพ
ครับ
ฐานคนมีน้ำยา
ครับ
แล้วก็ ฐานคนมีไฟ
ครับมีครบมันมีเกินนั้นด้วยซ้ำ
มีครบ ครับอันนี้คือแค่9ฐานหลักๆใช่ไหมฮะ
<laughs> นั่น <laughs> ใช่
ทีนี้ที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย <coughs> คือคนที่จะเข้ามาที่นี่เนี่ยไม่ได้เสียอะไรเลยสักบาทเดียว
เราไม่เอาหรอก เดี๋ยวเขาเดินเดินมาเนี่ยมาจากสุพรรณมาจากโคราชมาจากพัทลุงมานี่ทั้งนั้น
ครับ
ใต้เหนืออีสานเนี่ย กระพายกระเป๋ามาลูก มาถึงก็เลือกนอนนะสิ แล้วก็เรียนตามที่ผมทำนะ
ครับ
ผมไม่ได้ไปจับมือสอนไง ผมตื่นขึ้นมาผมทำอะไรก็เดินตามไปดู ครูพักลักจำครับทำให้ดู
นั่นคือการสอนแล้ว
ไม่ได้พูดให้ฟังถ้าสงสัยลองถาม
ครับ
แต่ถ้าไม่ถามผมก็ไม่บอกผมก็ทำผมไปเรื่อย
ถ้าจะขอลงมือทำด้วยก็ทำ
ก็ต้องเข้ามา
ครับ
ต้องมาด้วยใจ ถ้าเขาไม่มาด้วยใจอย่าไปสอนเขาเขาไม่รู้เรื่องหรอก
ครับ
แต่วันนี้ถ้าเขาสนใจแค่เดินตามเราถามเราช่วยแบ่งปันความทุกข์ยากจากเราช่วยเหลือเรานั่นแหละไอ้คนนั้นจะเก่ง แต่ถ้าคนนั่งเท้าเอวดูเราทำไอ้นั่นไม่เป็นอะไรเลย
เพราะไม่ได้ลงมือทำแล้วได้ข่าวว่าผู้ใหญ่เนี่ยจะแบ่งที่กี่ไร่นะครับ
ไม่ได้ลงมือทำ
ที่จะซอยออกมาเป็นไร่ๆแล้วก็ให้คนที่มาเรียนรู้ที่นี่เนี่ยลงมือปฏิบัติ
วันนี้ที่ผมกลัวที่สุดนะ ว่าที่แผ่นดินก็แล้วกัน แผ่นดินในประเทศไทยมันอาจไม่เหลือให้ใครเลย โดยเฉพาะคนไทย
ฟังแล้วเศร้านะครับ
ถ้าคนไทยยังนิ่ง เหมือนเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ไม่ใช่เรื่องของฉัน
ครับ
ไม่ใช่เรื่องของฉันอีกไม่ช้าไม่นานมันจะไม่ใช่เรื่องของคุณจริงๆวันนี้ผมพยายามเก็บที่นะครับที่ในทุน จ้อง ที่ชาวบ้านไม่รู้จะทำอะไร
ครับ
ที่ชาวบ้านทิ้งเอาไว้ผมพยายามเก็บมาเก็บมา พอเก็บมาแล้วก็เอาคนที่เรียนเนี่ย เรียนเสร็จคนนู้นจะมีปัญหาคนนี้จะมีปัญหาส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาที่ว่าเขาไม่มีที่
ครับ
เขามีที่นิดเดียว น้ำไม่ดีดินไม่ดีปัญหาต่างๆมันเกิดขึ้นแต่ปัญหาต่างๆเหล่านั้นมันลุไปได้ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือเขาไม่มีที่
ครับ
ผมก็เลยจัดสรรที่ตรงนี้เอาไว้ว่า ใครจะเอากี่ไร่ไหนคุณมีปัญญาทำกี่ไร่กี่ไร่กี่ไร่ก็ไปคุยกับเจ้าของที่ เจ้าของที่ที่เขาไม่เอาแล้วล่ะ
ครับ
เขาไม่ทำแล้วล่ะแล้วเขาใจดีแล้วล่ะคือเขามีที่มากเนี่ยตรงนี้ก็เอาไปสิ เขาจะแบ่งที่ให้ในราคาถูกๆเท่าที่คนนั้นจะมีกำลังซื้อได้
ครับ
ผมจะไปโอบโอบโอบเอาไว้และใครเอาเท่าไหร่ก็ไปคุยกับเจ้าของที่เขาสิ ครับนั่นแหละเป็นการแบ่งแผ่นดินอยู่ที่ว่าใครจะเอามากใครจะเอาน้อยใครมีกำลังเท่าไหร่แล้วหลังจากนั้นผมจะเข้าไปเป็นตัวหมากรุก ครับ ไปตั้งกระดานไว้ให้แล้วผมจะนั่งอยู่ข้างกระดานคุณเดินเข้าไปสิ
อืม
ถ้าผิดผมบอกว่าผิดนะ
ครับ
แต่ต้องเข้ามาอยู่นะครับ ท้ายที่สุดศูนย์กสิกรรมธรรมชาติเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าต่อไปเนี่ยมันจะเหลือผมคนเดียวหรือเปล่า ครับไอ้ที่ว่าเหลือคนเดียวหรือเปล่าเพราะอะไรเพราะโลกมันเปลี่ยนหมดแล้ว วันนี้อะไรๆก็น่ากลัวทั้งนั้นนะครับ
ครับ
แล้วท้ายที่สุดคนทำเรื่องนี้มันเหมือนถูกลมแรงๆยิ่งสูงยิ่งลมแรงยิ่งสูงยิ่งลมแรงผมไม่รู้ใครชอบผมนะ
ครับ
แล้วถ้าผมตายยังไงล่ะ รู้ได้ไงว่าผมไม่ตายครับ
อืม
ใครจะดูแลใครจะถ่ายทอดเรื่องนี้
ครับ
ลูกถ้าลูกผมไม่เอา
อืม
เมียถ้าเมียผมไม่เอา พี่ถ้าพี่ผมไม่เอาน้องถ้าน้องผมไม่เอาแล้วเป็นไปได้ด้วยซ้ำเดี๋ยวนี้ อย่าว่าแต่ผมนะครับก็ใครก็ได้ลองหันไปดูครอบครัวของตัวเองแล้วกัน ครอบครัวไหนบ้างที่ว่าแม้ลูกฉันดี เมียฉันดีผัวฉันดีน้องฉันดีพี่ฉันดีครบเลยดีหมดทุกคนเลยไหนครอบครัวไหนบ้างครับที่เป็นแบบนี้
นี่ตอนนี้ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยผู้ใหญ่สมศักดิ์ก็พยายามที่จะพูดว่า
แล้วนั่น
แผ่นดินเนี่ย ของพวกเราคนไทยเนี่ย แทบจะไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือ
ครับเราก็ต้องช่วยกันคือรวบรวมแผ่นดินกัน
ถูกต้องนะ แล้ววันนี้ที่ผมน่าจะทำที่สุดแล้วกำลังทำ รอบๆเนี่ย
ครับ
จะทำให้เป็นเหมือนชุมชนเศรษฐกิจพอเพียง แต่การทำชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงเป็นล็อกคอเข้ามาไม่มีทาง
ไม่ได้
นอกจากเอาคนที่เห็นเหมือนเรา
มาด้วยใจ
เอาคนที่เข้าใจในเรื่องขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
จะทำยังไงผมเลยตัดสินใจยกที่แปลงนี้5 ไร่
ครับ
ตรงนี้เป็นต้นแบบยกให้เป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์คือให้ในหลวงและแยกโฉนดไปเลย ไอ้5 ไร่นี้อยู่จุดศูนย์กลาง คนที่มาฝึกอบรมที่นี่สามารถจะมาเมื่อไหร่ก็ได้
ครับ
และถ้าเขาไม่อยู่ข้างๆเนี่ย เขามาอยู่ติดที่
ครับ
อยู่ในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ครับ
เขาเห็นตัวอย่างประจำเห็นตัวอย่างประจำถ้าวันหนึ่งมันได้ผมตายไปแล้ว เขาอยู่นะ แต่วันนี้ผมก็ยังไม่มั่นใจถ้าผมตายไปแล้วใครจะทำตัวนี้แทนผม
ครับและที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสองสลึงนะครับ ยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกมากมายเลยครับ และนี่คือ คำพูดของปราชญ์ชาวบ้าน เป็นผู้ใหญ่ ดีเด่น ได้รับรางวัลมามากมาย ผู้ใหญ่สมศักดิ์เครือวันนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นปราชญ์ ผู้ที่พยายามจะรวบรวมแผ่นดินของคนไทยเอาไว้ให้คนไทยให้ลูกหลานสืบไปนะครับอย่างที่ท่านบอกว่า ถ้าเรายังงอมืองอเท้าถ้าเรายังไม่ทำอะไรอีก ถ้าเราไม่รู้จักเรียนรู้ แผ่นดินที่เรายืนอยู่อาจจะไม่มีก็ได้